จากนั้นให้เอเลนกาตายแล้วก็อิซาเบลร้องไห้ จากนั้นอิซาเบล ก็ไปแต่งงานกับ <laughs> นี่ได้ปะ จะได้จริงๆเหรอวะอ่านี่ไงก็ไปรักกับคนอื่นได้แต่ผมอยากรู้ว่ามันจะรักกับผู้หญิงได้หรือเปล่าเออแบบเป็นเลสเบี้ยนไงเฮ้ยนี่ไง เออ ว้าวก็แก้วไปได้ผู้ชม YouTube ก็ด้วยนะครับผมนะในวันนี้นะเราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Storyteller นั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับเกมนี้จะเป็นเกมแนว Puzzle Fantasy โดยเนี่ยเราจะได้รับบทบาทเป็นคนแต่งหนังสือเล่มนี้ให้สมบูรณ์นั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับเกมนี้เนี่ยความจริงมันก็เออมันก็มีมาสักพักนึงแล้วนะมีมานานแล้วล่ะแต่พอดีช่วงนี้เนี่ยผมเห็นว่ามันลดราคาอยู่เว้ยเออและอย่างหนึ่งมีภาษาไทยแล้วด้วยซึ่งความจริงผมชอบเกมนี้มากแต่ผมไม่มีตังค์แล้วแต่ก่อนมันก็ไม่มีภาษาไทยด้วยนะแต่ตอนเนี้ยมาทางลดราคาแล้วก็มีภาษาไทยแล้วดังนั้นผมก็คงจะแบบ ไม่ห้ามใจให้เล่นเกมนี้ได้ยังไงเพราะความจริงผมก็เป็นคนที่ชอบเล่นเกมแนว puzzle เหมือนกันแต่ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงช่องบ่อยอย่างเงี้ยเพราะมันไม่มีให้ผมเล่นนั่นเองเลยนะป้าทำไมมีการเสียเวลาแล้วก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะไป กดเพื่อเปิดหนังสือเล่มนี้เพื่อเริ่มแต่งเติมเรื่องราวของพวกเรากันดีกว่านะครับผมนะไป มาก็จะเปิดมาแล้วก็อย่างที่บอกนะครับผมนะจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับการสร้างสรรค์เรื่องราวอันนี้ก็จะเป็นเออค่ายที่สร้างเกมนี้นั่นเองนะครับผมนะ เราเปิดยังไงเนี่ยยังไงอะ เปิดไปหน้าต่อไปยังไงเนี่ยเอาวัดอ๋ออันนี้มันจะเป็น option ตั้งค่าภาษาก็เป็นภาษาไทยคุณภาพก็สูงอะไรอย่างนี้นะครับผมนะ ซึ่งเหมือนเราจะต้องกดขอบสมุดเว้ยเออเหมือนต้องกดขอบสมุดเพื่อเป็นการเปิดหน้าต่อไปนั่นเองนะครับผมนะโอ้อันนี้เป็นบทนำซึ่งเขาจะบอกประมาณว่าในตอนท้ายของหนังสือเล่มนี้จะมีมงกุฎอยู่อันนึงซึ่งจะส่งมอบให้แก่นักเล่าเรื่องที่เก่งกาจที่สุดในอาณาจักรทุกหน้ากระดาษนั้นว่างเปล่าก็คือเหมือนจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้คือทุกหน้ากระดาษว่างเปล่าเว้ยมีเพียงแค่ชื่อเรื่องคุณมีหน้าที่จะต้องแต่งเต็มกระดาษเหล่านั้นให้เต็มไปด้วยเรื่องราวอันแสนน่าประทับใจ เติมเต็มหนังสือเล่มนี้ให้สมบูรณ์พิสูจน์ว่าคุณคู่ควรกับตำแหน่งของนักเล่าเรื่องนั่นเองนะครับผมนะก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเราจะเป็นเออนักแต่งหนังสือเล่มนี้นั่นเองนะที่มันยังว่างเปล่าอยู่นั่นเองก็ประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมนะป่ะเราไปเริ่มแต่งหนังสือกันเลยดีกว่านะ อ๋อก็จะมีบทแรกชีวิตและความตายก็เริ่มบทแรกด้วยการติ๊กอ๋อติ๊กใช่ไหมก่อนนี้น่าจะเป็น tutorial ก่อนนะครับผมนะ อ่าฮะโดยอันนี้ก็จะบอกประมาณว่า อาดัมเริ่มต้นอย่างโดดเดี่ยวพบรักและตายอย่างมีความสุขอันนี้ก็จะเป็นหัวเรื่องที่เขาให้มันเองนะครับผมนะซึ่งก็ให้สร้างเรื่องราวตามหัวเรื่องนั่นแหละนะก็อย่างแรกก็คืออดัมอยู่อย่างโดดเดี่ยวก็อดัมอยู่คนเดียวเหงาใจ อืมแล้วก็พบรักก็จะไปพบกับอีฟนี่พบรักกัน จากนั้นอดัมก็ตายนั่นเองนะครับผมนะเรียบร้อยก็คร่าวๆประมาณนี้นะช่วงแรกมันก็อาจจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเท่าไหร่มันจะไปอยากแบบช่วงหลังๆอะไรอย่างเงี้ยนะ มาต่อไปก็คืออีฟตายอย่างใจสลาย ก็คืออย่างแรกก็น่าอ๋อรักเหรออันนี้คือยังไงวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ลองใส่ดูป่ะเออเนี่ยมันจะใส่ตรงนี้ได้ปึ๊บ รักกันเหรอ อืมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ บางทีอาจจะต้องอย่างนี้ก่อน เออเอาออกก่อนเอายืนอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวยืนไม่ได้ อาจจะต้องเป็นอีฟมายืนก่อนจากนั้นก็เป็นฉากที่อีฟไปเจออาดัม อ่าแล้วจากนั้นก็อีฟตายอย่างใจสลายไม่ทำยังไงให้ใจสลายวะ เออ อืมหรือว่าเอาอันนี้รักกันแล้วจากนั้นก็อดัมตายอีฟใจสลาย แล้วจากนั้นก็อีฟตายเออนี่ไงใจสลายเย้ อืมหืมแต่มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย ไปต่อไปเห็นวิญญาณของคนรัก อ๋อฮะจะเห็นยังไงวะเนี่ยก็น่าจะเริ่มจากการรักกันก่อนเลยมั้ง รักกันก่อนจากนั้นมีฝ่ายหนึ่งตายอย่างนี้ แล้วก็ รักกันได้ปะเออ ปึ๊บนี่ปะเออนี่ไง เออเห็นวิญญาณจริงด้วย ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะสร้างสรรค์แล้วก็ค่อนข้างผมชอบมากเลยนะเว้ยเออต่อไปหัวใจสลายแต่ลงท้ายอย่างมีความสุข อ๋อ ก็น่าจะเริ่มจากการรักกันก่อนอย่างแรก อีฟกับอดัมรักกัน จากนั้นก็ให้ใครสักคนหนึ่งตาย เมื่อกี้อดัมตายใช่ไหมคราวนี้ให้อีฟตายบ้าง เออ เอออีฟตายแล้ว จากนั้นก็ทำการชุบชีวิตอีฟขึ้นมา จากนั้นก็ทั้งสองคนก็ได้พบรักกันอย่างมีความสุขเรียบร้อย ก็เป็นเกมเพลินๆที่เล่นสนุกมากเลยนะครับผมนะ จบเรียบร้อยสำหรับบทแรกเย้โอเคถ้าอย่างนั้นเราก็มาต่อกันในบทที่สองกันต่อเลยดีกว่านะครับผมนะ อ่าฮะช่วงแรกมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แล้วจะไปบทที่สองไงอะเออเราต้องกดอย่างนี้ อ่านี่ไงบทที่สองหัวใจแตกสลาย ป่าถ้าอย่างนั้นเราก็เริ่มเลยนะครับผมนะ เปิดมาเออฮะหัวใจแตกสลายได้รับการเยียวยา ก็น่าจะเป็นเอ่อใครสักคนหนึ่งยังไงดีอะ อาจจะเป็น เอเลนอากับนี่หรือเปล่าเอ้าอ๋อจะต้องแต่งงานกันก่อนใช่โอเคเดี๋ยวเราอย่างนี้ อย่างนี้ ให้เอกากับเอาอันนี้ดีกว่ากับอิโซเบลมาแต่งงานกันจากนั้นให้เอเลนกาตายแล้วก็อิซาเบลร้องไห้ จากนั้นอิซาเบล ก็ไปแต่งงานกับ <laughs> นี่ได้ปะ จะได้จริงๆเหรอวะ เออมันมันได้เหรอไม่น่าได้นะแบบนี้เนี่ยเอาเป็นผีใช่ไหมเออแล้วถ้าเป็นคนอื่นได้ปะ อ่านี่ไงก็ไปรักกับคนอื่นได้แต่ผมอยากรู้ว่ามันจะรักกับผู้หญิงได้หรือเปล่าเออแบบเป็นเลสเบี้ยนไงเฮ้ยนี่ไง เออโดยไม่มีใครต้องตายเหรอ อ๋อฮะไม่มีใครต้องตายมีอย่างนี้ด้วยเหรอซึ่งถ้าผมเดาก็คือจะต้องแอบคบชู้ ยังไงอะแอบคบชู้ยังไงดีวะเนี่ยนี่แอบคบชู้หรือเปล่า แล้วจากนั้นนี่ก็ไปรักนี่เออได้เฉย ก็คือหัวน้ำเงินเนี่ยไปรักกับหัวม่วงจากนั้นเนี่ยหัวเหลืองก็แบบอกหักที่ทำไมไปรักหัวม่วงหลังจากนั้นเนี่ยหัวเหลืองก็เลยงอนแล้วก็ไปหาเออไอเบอร์นาร์ดนั่นเองนะครับผมนะว่าผมก็รู้จะพูดยังไงผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งด้วยแหละนะ ต่อไป ถูกคู่สมรสตัวเองปฏิเสธโอ้ อันนี้น่าจะไม่ยากวะมาเรามาเล่นเรื่องแบบเออเล็บเย่กันดีกว่านะมาเรียบร้อยก็จะเป็นหัวเหลืองกับหัวม่วงนะครับรักกัน จากนั้นก็ถ้าเป็นคู่สมรสตัวเองปฏิเสธก็น่าจะต้องยังไงอะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะต้องให้ใครความทรงจำเสื่อมแน่ให้นี่ความทรงจำเสื่อมแล้วกันจากนั้นก็ ให้ไปแต่งงานกับอันนี้ไหม อืมเพราะความจำเสื่อม หลังจากนั้นก็กลับมาแต่งงานกันดีวะ นี่ไง ก็คือหัวเหลืองแล้วก็หัวม่วงแต่หัวเหลืองได้ความจำเสื่อมความจำเสื่อมปุ๊บก็ไม่รู้ว่าตัวเองรักหัวม่วงอยู่ก็เลยไปรักกับหัวน้ำเงินแทนซึ่งพอหัวม่วงรู้เข้าเนี่ยน้องหัวเหลืองก็เลยโดนเล่นงานและก็โดนแบบถูกปฏิเสธนั่นเองนะนะเธอมีคนอื่นแล้วอย่างนั้นเหรอ อะไรประมาณนี้นั่นเองนะนะป้าแทงกันเราก็ไปกันต่อดีกว่านะ ทุกคนปฏิเสธเอสกาหรือว่าคือปฏิเสธหัวน้ำเงินดูจะทำยังไงให้ปฏิเสธหัวน้ำเงินเนี่ย อ่าเดี๋ยวลองให้หัวน้ำเงินแล้วก็หัวเหลืองจากนั้นก็ไปคบชู้กับคนอื่นทำให้คนอื่นเกลียดหลังจากนั้นก็ไปคบชู้กับเบอร์นาร์ดให้คนอื่นเกลียดอีกที หรือเปล่าไม่อันนี้มันมันนับว่าปฏิเสธหรือเปล่าหัวใจแตกอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ให้ นี่ตายนี่ ให้น้องคนนี้ก็ตายอย่างนี้ปะ หรือเปล่าวะเนี่ย แล้วก็ ทำยังไงไอ้ผมงงอันนี้ยากนะเนี่ย
Fifteen minutes later.
อ๋อหรือว่าจะต้องให้คนอื่นเป็นคนปฏิเสธเอสกาไม่ใช่เอสกาปฏิเสธแน่เลยเออน่าจะใช่แน่เลย แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมเพราะรักคนอื่นจากนั้นเนี่ยก็ให้น่าจะเป็นหนึ่งในผู้หญิงเนี่ยหนึ่งในหัวเหลืองหรือหัวม่วงตายจากนั้นก็หัวม่วงหัวม่วงยังอยู่ใช่ไหมก็เอาหัวม่วงเนี่ยไปแต่งงานกับเบอร์นาร์ดจากนั้นเนี่ยก็ให้เบอร์นาร์ดไปเจอกับเอสกาโอ้โห สักทีผมลังเล่นอันนี้นานมากครับโอ้โห นั่งแก้ไปเถอะนานมากต่อไปก็คือคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่พบความสบายคือยังไงวะเนี่ยก็คือน่าจะแบบรักกันหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันให้เดาก็คือตรงเนี้ยคู่สุดท้ายอะจะต้องเป็นใครก็ได้อะแต่อยู่กันอย่างมีความสุขอะเออ อันนั้นก็น่าจะแต่งยังไงก็ได้ผมว่าอันนี้ผมคิดว่าน่าจะฟรีสไตล์นะไม่ได้ fix ว่าต้องแต่งยังไงกันแน่ก็คือเราอาจจะเอาแบบยังไงอะแต่งงานกับเบอร์นาร์ดก่อนจากนั้นก็เออเบอร์นาร์ดตายเออจากนั้นก็ไปแต่งงานกับหัวม่วงแล้วก็หัวม่วงตาย เอออย่างนี้ก็ได้เอออย่างนี้ก็ได้เหรออ๋อคือไม่จำเป็นต้องแต่งให้ครบทุกกรอบเว้ย หรือบางทีมันอาจจะต้องเฉพาะที่เขาเขียน fic มาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็อันนี้ค่อนข้างเร็วเลยนะครับผมสำหรับบทที่สองต่อกับบทที่สามเลยดีกว่านะครับผมนะซึ่งผมคิดว่าบทที่สามก็จะเป็นบทสุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วนะเอาจริงก็แอบยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยมาบทที่สามพูดผีปีศาจแค่เปิดชื่อจัวหัวมาก็น่าสนใจแล้วไปจัวหัวขึ้นมาว่าเอสการ์ดทำตัวเองประหลาดใจอ๋อฮะมีของเล่นใหม่ก็คือกระจกวิเศษยังไงอะ อ่ะเกิดมาเอสการ์ดตายเลยตอนนั้นเอสการ์ดความจำเสื่อมไหม เออผีความจำเสื่อมแล้วก็ตัวเองในกระจกคิดว่าตัวเองยังไม่ตายเออนี่ไง แต่งมั่วไอ้เนี่ยไม่คิดว่าจะผ่านต่อไปคู่สมรสที่หัวใจแตกสลายเออกลับมาพบกัน อืมฮึก็น่าจะแบบเคยรักกันมาก่อนจากนั้นอีกฝั่งหนึ่งตายเรียบร้อยจากนั้นก็ แต่มันต้องบอกว่าคู่สมรสที่หัวใจแตกสลายมาพบกันเนาะก็น่าจะปกติปะก็แค่ชุบชีวิตแล้วก็อันนั้นได้เลยปะ เนี่ยเราก็แค่ชุบชีวิตปุ๊บแล้วก็เอามาเจอกันได้เลยปะ แค่นี้ปะ อ๋อฮะหรือว่าแบบ ให้เอสการ์ดตายด้วยจากนั้นก็ชุบชีวิตเอสการ์ดขึ้นมาแล้วก็มารักกันอีกดังเดิมนี่ปะอ๋อก็ชุบชีวิตขึ้นมาทั้งคู่อ่ะอ๋อลืมไปเราอย่าลืมว่าเราใส่เอเลน่าไปด้วยเออถ้าเกิดใส่ก็คือได้นะครับผมนะนี่ไง ก็เริ่มจากที่หัวน้ำเงินกับหัวเหลืองรักกันหัวเหลืองตายหัวน้ำเงินเศร้าจากนั้นหัวเหลืองก็ถูกชุบขึ้นมาแต่พอถูกชุบขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็ปรากฏว่ากลับไปหาหัวน้ำเงินแต่หัวน้ำเงินตุยซะแล้วจากนั้นหัวน้ำเงินก็ถูกชุบขึ้นมาแล้วทั้งสองคนก็ได้พบรักกันอย่างมีความสุขจบ โอเคต่อไปทุกคนใจแตกสลายอืมอันนี้รักสามเศร้า แน่ๆมาเปิดมาก็ไม่ดีกว่าเราจะแนวแบบเออเกเรเกเรหน่อยก็ให้หัวน้ำเงินกับหัวนี่แหละเออไอหัวยาวเนี่ยรักกันจากนั้น ก็หัวน้ำเงินไปรักกับหัวเหลืองแต่ว่าเขามีเบอร์นาร์ดอยู่แล้วอือฮึ ต่อไปก็เอายังไงดีทุกคนต้องใจแตกสลายใช่ไหมก็อาจจะเป็นเบอร์นาร์ดเห็นว่าเออไม่นะเอ็ดการ์ดตายจากนั้น จากนั้นก็ให้สองคนนี้แต่งงานกันนี่สองคนนี้แต่งงานต่อจากนั้นเอ็ดการ์ดก็ชุบชีวิตขึ้นมาชุบชีวิตเอ็ดการ์ดขึ้นมา จากนั้นก็เอ็ดการ์ดก็จะกลับไปรักกับเออเบอร์นาร์ดแต่ว่าเบอร์นาร์ดดันมีคู่ใหม่แล้วเรียบร้อยเย้ ต่อไปสุนัขแก่แสนเศร้าตายอย่างมีความสุขสุนัขแก่แสนเศร้าอุ้ยมีของเล่นใหม่เวลาคืออะไรของลองใช้ดูสิ ไหนไหนไหน ปึ๊บอ่ะใช้ยังไงอ่ะ หรือว่ามันใช้ยังไงหรือมันจะ skip หรือว่าอะไรยังไงนี่ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะไอ้ตรงเวลาเนี่ย เริ่มมาเอาเป็นว่าเจ้าสุนัขกับเอ็ดการ์ดพบรักกันเป็นคู่มิตรกัน จากนั้นสุนัขแก่แสนเศร้าน่าจะเป็นเออเห็นเอ็ดการ์ดตาย แล้วเวลาผ่านไปนี่คือยังไง แอบคิดอยู่เหมือนกันอ๋อนี่ไงก็คือหมาเหมือนจะแก่ลงนะแล้วก็ชุบชีวิตเอ็กซ์ขึ้นมาให้ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนี่ไงแล้วก็ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งไม่ได้เหรอ อ๋อต้องตายด้วยก็คือสุนัขมันต้องตายด้วยอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคก็อาจจะตัดฉากนี้ออกไปปะเออตัดฉากนี้ออกไปแล้วก็มาอย่างนี้ปุ๊บและหมาก็ตายปุ๊บเรียบร้อยเย่ เออ แม่โอ้แล้วทำไมอ๋ออันนี้ขาดอะไรอะชีวิตในหลังความตายเหรอคือยังไงอันนี้เออ ในชีวิตหลังความตายนี่อันนี้คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือเราจะต้องแต่งเติมตรงไหนอะ
A few moments later.
อ๋อหรือว่าก็คือว่าให้ทั้งสองคนตายไปเลยอะแบบว่าไม่ต้องชุบปะก็เขาบอกว่าคู่สมรสที่ใจแตกสลายมาพบกันถ้าเขาสองของคนแบบยังไงอะไม่รู้จะอธิบายยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเริ่มจากการชุบเอสกาให้ใจแตกสลายแล้วก็ให้เอสกาตายอีกทีไปเอสกาตาย ซึ่งก็จริงแค่แค่เอสกาตายก็ได้จากนั้นก็ให้ทั้งสองคนมาพบรักกันกลายเป็นวิญญาณนี่ไงโอ้โห นานเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเพราะแบบตีความโจทย์ไม่ค่อยออกไงเออ โอเคเดี๋ยวก็คลิปนี้ก็พักเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ มาเดี๋ยวเราเปิดไปที่หน้านั้นหน้าบทเออเดี๋ยวเราพักเอาไว้ที่บทสามแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยก็อาจจะต่อบทสี่นั่นเองแหละนะก็ในคลิปเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่แต่พูดจริงๆผมนั่งเล่นนานมากเลยนะไอ้บางบทเนี่ยเออบางบทคือแบบนั่งเล่นนานมากคือแบบบางอันคือแบบไม่รู้จะแก้ยังไงอะเออแม่งเอ้ยก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะที่รับชมคลิปนี้จนนะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าหมาข่าวตัวนี้นะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ